นี่ กำลังจูมเด้อค่ะ
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง
อย่าบอกแห้งว่ะ <laughs> เห็ดโกค่ะ กอแดงไงจ้ะ ไอ้จูมสวยๆเลยค่ะอยู่ทันใดน้ำ
ขาใหญ่นะ ก็คือมามื้อแรกมามื้อแรก
ขายาวเนาะ ตองเพิ่นหนาค่ะ
โอ้ย นี่อีกเลยเนี่ย
นี่ของงามเลย
ดอกนี้
อย่างสดใสค่ะ เอาเลยสิ <laughs> ที่เห็ดไข่แหล่ปื้อปื้อ
ขออภัยในเสียงเสือ
อุ้ย เห็ดตะไคร้ค่ะ
นี่ไงกว่าหนาเช้านะ
เอาเลยเนาะ บื้อ
โตโต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าไม้เหมือนเดิมครับมัน ออกล่าเห็ดคือเก่า
ภารกิจคือเก่าเนาะ มีบ่มีก็อยู่บ่ได้ค่ะ ต้องเข้าป่ารอหาเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง
ขอให้ได้แต่เคลียร์นะ
<laughs> จะได้ก็รอลุ้นไปนำสาวนิดบ่าวรถเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดบ่เนาะ ฝนก็ตกลงมาได้สองมื้อละค่ะ เฮาก็รอชุดใหม่เนาะ ตอนนี้ก็เก็บเห็ดชุดเก่าไปก่อนค่ะ เพื่อรอเห็ดชุดใหม่ เฮาก็มาลุ้นกันว่าเห็ดชุดใหม่เห็ดอีหยังสิออกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็อ่ะ เข้ามา หมานแล้วค่ะ อ่ะ เอารถ ดอกแรกแหกหมานของสาวนิดจ้ะ
หลักสูตรแรก หมู่ใหญ่
นี่
บ่แม่นหมู่ใหญ่เด้พี่น้อง
บ่ได้ใหญ่ธรรมดาเลยติ
ใหญ่เบิ่มเลยเนี่ย
อู้ นะ ขาหัก ได้แล้วบ่ดึง
เต็มจอเลย
บื้อ ดอกแรกแหกหมานค่ะ บักใหญ่เลยจ้ะ <laughs> ไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆเด้อ
ใหญ่กว่าหน้าคน
โผดเนาะ ไป ไปนำกันต่อค่ะ เห็ดนาเลค่ะ บานแล้วเนาะ เห็ดหน้านวลจ้ะ ก็จะออกสีชมพูน้อยๆนะคะ สองดอก นาเลค่ะ โอ้ย เห็ดมอมแมมแห้งเด้อจ้ะ ฝนมันขึ้นค่ะ มันขึ้น
ของแซ่บเนาะ
พอเห็ดผึ่งค่ะ เห็ดผึ่งอัน
เหลือง
เขาไหม เห็ดผึ่งเขาขาคนไหม เห็ดนี่แซ่บแห้งเด้อค่ะ หวาน อร่อย ดอกเดียว เห็ดนาแลเขียวค่ะ โอ้ ดอกจะได้มาใหญ่แห้งเนาะ โอ้ นาแลม่วงก็มีอ่ะ มีสีม่วงจ้ะ
ไม่อยู่นำกันเนาะ
<laughs> ถืกฝนเด้อค่ะ พวกนี้ ดอกนุ่มๆอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิมอมแมมเนาะ ถืกฝน ดอกหนา งามจ้ะ อะไรหลังเขียว เอาได้บ่เนาะ นี่น่าจะเปื่อยแล้วค่ะ เปื่อยจะหลาย หนุ่มกับพ่อมีเด็กเยอะค่ะ มีขาเนาะ แน่นๆเลยจ้ะ อะไรหลังเขียวเด้อค่ะ แล้วก็ ว่าแม่นเห็ดไข่เนาะ เห็ดหน้าแหล่เด้อจ้ะ ดอกจะได้มาใหญ่แฮง นี่ก็จะเป็นล่าน้อยๆ
เอาบ่ได้แล้ว
เปื่อยแล้ว
โอ้ย คุณน่ะ
เอาหมดละ เห็ดกอค่ะ กอแดงใหญ่จ้ะ อันนี้จุ่มสวยๆเลยค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
แม่นบ่
<laughs>
เห็ดก็อยากเริ่มไหว้แล้วเด้อค่ะ เห็ดบ่หลายบ่
ประมาณ
แล้วดอกเพิ่นก็สวยอยู่ เพิ่นได้น้ำ
ขาใหญ่เนาะ ก็คือมามื้อแรก มามื้อแรกดอกน้อย
เริ่มดอก เริ่มใหญ่ค่ะ ได้น้ำฝน สองบานค่ะ เห็ดมอมแมม
ได้เอาเด้อ อันนี้เนาะ
ได้เอาแล้วค่ะ เลือกบ่ได้แล้วจ้ะ เห็ดอยากเริ่มไหว้แล้วค่ะ
อันพ่อซ้ำนี่นี่ กำลังซ้ำนี่เนาะ
จุ่ม
แม่น
ดอกบ่ใหญ่ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดค่ะ จักดอกอยู่นี่ ขายาวเนาะ ตองเพิ่นหนาค่ะ
โอ้ย นี่อีกเลยเนี่ย
นี่ งามเลย
ดอกนี่นะ
อย่างสดใสค่ะ ขากะขาวขาว หน้ากะแดงนวลงามคัก อีกบานหนึ่งจ้ะ
นี่เนาะ
ไปอุปิ้งเนาะ ไปอุปิ้งพะนะ
หมก
ปิ้งหรือว่าไปหมกไปอุเด้อค่ะ ได้หมดจ้ะ เห็ดเพิ่นบานใหม่ๆอยู่ เพิ่นบ่เฒ่าค่ะ แค่ว่ารูปทรงเพิ่นบ่ค่อยสวย สีแดงทรงพลังจ้ะ ดีดีดี แดงกอใหญ่เด้อจ้ะ เห็ดชมพูจ้ะ กอชมพูเนาะ ขาเพิ่นสิบวมๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าก็กินได้เด้อค่ะ
แซ่บเพื่อนครับ
โอ้ย หมู่นี่บักใหญ่ค่ะ เฒ่าหมดแล้วมั้งเนี่ย
พวกกันซ้ำเฒ่านี่
เอาบ่ได้เด้อค่ะ ต้องเลือกเอาจ้ะ ว้าย
นี่ก็เฒ่า
คือพ่อใหญ่รถ
นี่ก็เฒ่า โอ้ อันนี้ยังได้อยู่นี่
ดอก 30 หนุ่มอยู่ค่ะ 30 ยังเจียวอ่ะ
เมียน อ๋อ
นี่นะ โอ้ ใหญ่อีหลี
โอ้ อันนี้สิได้บ่
เอาได้บ่ค่ะ
นี่ก็เฒ่า นี่ก็เฒ่า
เอาบ่ได้อีหลีเลย
โอ้ย งัดมามีแต่เฒ่าๆ
เฒ่าหมด ดอกนี้ก็ได้แน่เลย สี
เนี่ยมัน
ตรงๆนิดหน่อย
สีตรงๆ <laughs> สีตรงๆเสียงไหนสีตรงๆ
นี่แหล้วหน้าแดงๆฮ้อนๆเนี่ย นี่
นี่ของแท้
ของรุ่นนี้ นี่ แดงครึ่งค่ะ โอ้ย
สองดอกเลยไหม อองซองน้ำกันฮะ
ก็เขียวค่ะ ว่าน่าแหล่เขียวนะจ๊ะ
เนี่ย นะ ถือใจลาย
เห็ดแดงด้วยค่ะนี่ อันนี้
ดีว่ะ
บ่อันนี้เถาแล้วแม่
เนี่ย
เป็นล้าแล้ว
งามงาม
เห็ดแดงกำลังจุ่มค่ะพี่น้อง
งาม
นี่ ฟังคุณเป็นเห็ดไข่ค่ะ เห็นบ่
ดอกงามหนึ่ง เห็ดไข่มันเดียวน้องแง่
ไข่ไหม เถาเลยจะได้เสียวได้
นี่นะ
กำลังจุ่มเด้อค่ะ
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง
อย่าบอกแห้งว่ะ <laughs> บอกแห้งว่าไดวะ
นั่นนั่นนั่นมันมาไกลแล้ว เข้าใจเว้ย
เข้าใจเว้ย <laughs> แดงหมู่หนึ่งค่ะ
เนาะ ไง
สวยจ้ะ บานก็ยังบานงามอยู่เนาะ บานสีสดใสอยู่ค่ะอันนี้เอาไปปิ้งจ้ะ คือว่าหนึ่ง โอ้ย จุ่มที่มันเหลือเหอะมาโผล่มาเหลือเถอะ น้อง นี่อีกแล้วนี่อีกแล้ว นั่นน่ะ
ฮะ
สามจีค่ะ
สาม
เอาดอกใดก่อนดอกใหญ่ก่อนเนาะ
เลย
เอาเลยสิ
เอาเลย
<laughs> จีเห็ดไข่แหล่ปื้อปื้อ
ขออภัยในเสียงเสื้อเล่ามัน
บื้อขออ่างเลยเด้อพี่น้อง บ่ได้เก็บเห็ดงามดุดแล้วเนาะ สามจี อันนี้ดอกนี้นะก็ได้สิเอาได้
อ๋อ
โอ้ยสามีขออนุญาตเบิ่งกันเด้อจ้ะ
เอาบ่ได้อะ
บู๊ยเห็ดไข่เด้อค่ะ
เสียดายเนาะ
แต่ว่าเฒ่าเด้อ กีมันก็อยากเป็นลาแต่ก็เอาได้อยู่ดอกจ้ะ
ตัดเครื่อง
เครื่องดอก
โอ้
เสียดายเนาะ
ตัดเครื่อง
ไปเครื่องดอกก็เอาจ้ะนี่ จะได้แห้งมาบ่ทันจ้ะ อีกหนึ่งดอกค่ะใกล้ๆกัน
โอ้ยบานอย่างงามเลยเนี่ยเนาะ
งามตัวดุนนี่
งามแห้งเลยนี่ บานรุ่นนี่แหละสุดยอดเลย โอ้ยเสียงตัดขามาชวดหมด
ปาดพี่น้อง
<laughs> อันนี้ม่วนหลาย พ่อของใหญ่
อีพ่อแม่ข่อย เด้อขวัญเอ้ยขวัญสนิทอยู่ไสพี่น้องเอ้ย อุ้ยเห็ดตะไคร้ค่ะ
ใหญ่กว่าหน้าสาวนี่
เอาเลยเนาะ บื้อ
โตโต
ตะไคร้เด้อจ้ะตะไคร้
เต็มตาบึบเดี๋ยวเลยเนี่ย นี่ครับมือ
มันซ้อนเห็ดเด้ค่ะมื้อนี้ สุดยอดเด้อ
ครับเด้อพี่น้อง
มันเห็ดบานเนาะ
นั่น หาเห็ดบาน
เห็ดแต่เห็นเนาะ
เห็นที่เห็น
ดีหมดค่ะ
เห็ดหน้าขาวนะมันใหญ่ครับ
เห็ดหน้าขาวหรือเห็ดข้าวแป้งเด้อจ้ะ แม่ซานี่สิเอิ้นเห็ดข้าวแป้งเนาะ ท่านี้เพิ่นเอิ้นเห็ดน้ำแป้งจ้ะทางเหนือ
ใหญ่ครับ โอ้โหดอกนั้นใหญ่ครับ
อันนี้เปื่อยแล้วค่ะๆดอกเดียว
ดอกใหญ่
ใหญ่เนาะปานเห็ดไข่ค่ะ ใส่คำว่าปาดเปลืองแห้งคือมื้อ <laughs> กับเบิ่งดอกเห็ดโลดค่ะ
โอ้เจ้าของใหญ่
อุ้ยบ่ปาดได้จังได๋ดอก ใหญ่ก็ใหญ่สีก็งามค่ะ
เห็นอยากไหว้แล้วนี่ ไปเห็ดเจ้า
ผมเป็นสั่น <laughs> คือว่ายังมาจักซี่
ลีลา
คืออ่อมคือแท้ เห็ดแดงค่ะ สองดอกแข็งๆ
<laughs> บานเต็มตาตา
เอ้ยดีกว่าบ่ได้เด้อ
เอา
หยัง
จีนี่นะ
สีฝนเนาะ สีสดใสค่ะ
งามมองต้องเลย
<laughs> แดงต้องเลยเต้แดงแต่แดงหว่า
เอาได้บ่
มีแต่หุ่นเบิกบานเนาะเฮ้ยงามอยู่
แลกเยี่ยม
ข้าวแป้งค่ะ ข้าวเห็ดทาน นะ เห็ดทานกับนุ่มๆอยู่จ้ะ เห็ดทานนี่เวลานึ่งหรือแกงไปเพิ่นสิเป็นสีดำเด้อค่ะ แต่ว่าหวานแซ่บคือกันค่ะ
บ่ต้องตกใจนะครับ
ทานไง เห็ดหน้าขาว
จะตนเนาะ ต้นเห็ด
เอาไปนำ
นี่ แดงจึ่งขึ่ง
แดงจึ่งขึ่ง <laughs> มันขาโลด งามเนาะ
เชือด
เห็ดเผิ้งจ้ะ เผิ้งเหลือง งามๆ เลยค่ะ เหลืองขมิ้นเด้อจ้ะ
โอ้ เดี๋ยว บานแล้วครับ นะ เข้ามาแล้วก็สิออกแล้วบ่เฮา
ก็เดี๋ยวนี้กะจิ้มลุงเชิดเนาะ กับตาแอนเพิ่นก็โง่ลงแล้วเด้อค่ะ เพิ่นได้เต็มตาละ เฮาก็สิไปนำคนเพิ่นนี่แหละเนาะ
หาเมียบ่
ไปหาออกเมียคือกันเลยจ้ะ หาออกไปก็สิเต็มพอดีแหละ แต่รุ่นเบิกบานค่ะมัน สะออนเห็ดไข่ดอกนี้เนาะ <laughs> รูปอยู่เพราะอันนั้นค่ะ กับ
ใหญ่แฮง ลูกๆ นานวันฮะ สวยๆ เลย แข็งๆ
ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย เห็ดหาดค่ะพี่น้อง บางหมู่บ้านทางเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดน้ำนมเนาะ พอตัดแล้วจะมีน้ำนมไหลออกมาจังซี่ค่ะ หรือว่ายางเพิ่นเนาะค่ะ แซ่บค่ะ เห็ดหาดนี่ แกงกินยำกุดกึด หวานๆ เลยจ้ะ เป็นหยังล่ะเฒ่า
เห็ดเฒ่าแม่นบ่
เห็ดเฒ่าบ่ <laughs> โอ้ย เห็ดกะเฒ่าคือผู้พ่อเนาะ เนี่ย ว่ากะเฒ่าแบบมีเสน่ห์เด้อค่ะ รวมๆ แล้วมีเสน่ห์ <laughs> นั่น นี่ เห็ดงามๆ เฒ่าๆ แบบงามๆ
<laughs>
เห็ดหน้าเขียวค่ะ
กอเขียว เนี่ย
กอเขียว ดอกนี้งามแฮง
โอ้ โถโถโถ
นกยูงสองดอก
เอ้ย
อันนี้ดอกนึง
เอาเพียนดอกเดียวหนึ่ง
โอ้ย เอาได้บ่เนาะ บัดทีนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาแต่
เฒ่าแล้ว ขา บ่หลุด เอาไว้นี่ละ ว่าไง
โอ้ เสียดายแท้
เฒ่าแล้วค่ะ
เดี๋ยวมึงไงเนี่ย อายุผมว่าได้กินอีหยังคือหอมๆ ครับเอาสูตรนี้เลยมา ฮะ
เออตอบเก่ง
เอาแบบอลังการงานสร้างอย่างเดียวเลยมันหลายเนาะมึงเจ้าสองคนนี่เอาฟ้าวๆเก็บเด้อ เก็บบ่ทันได้แย่งได้บัดนี้
เอาเลยแย่งเลย เก็บเอาเลยมาที
<laughs> อันดอกหนึ่งลุง ชื่อนั่นล่ะ
มันเน่าแล้ว
เฮ้ยใบตองปกอยู่นั่น
เห็นอยู่นี่ เอามาเจ้า
ดอกหนึ่งไหม
คือมาลำกัน
ไข่ค่ะ
อีกสองบ่เห็น
อีกสองไม่เห็นหมดแม่นหอนรถหรอบอกให้แม่
ต้องใส่หอดรถเลย
บาดยังลินดา
เอาได้บ่
ได้อยู่นี่
เห็ดตะไคร้ด้วยค่ะ
ว่าอยู่หอมหอมมานี่
ย่างไก่หอมห่วยๆเนาะ
เห็นแต่ย่างมาเห็นแต่ลุงเฉิดกับป้าจิ๋ม
กลมงวงงับ
กลมงุ้มงามงุ้มงามอยู่ มาเลยถือโอกาสเลย แย่งทันที ถือโอกาสแย่งนะครับ ย่างมาเห็นแต่ว่ากัน
ปาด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 
สำใดเนาะ
เพิ่นแบ่งให้เก็บ
สำใดจนเห็นเป็นเบาเนาะ
โอ้ยอันนี้เถาแล้วเด้อจ้ะ
<laughs>
จุ่ม
มือขาเราเนี่ยน่ะ
เห็ดแดงค่ะ
ธรรมะ
แดงน้ำหมากเด้อจ้ะนี่
สีเขาเก็บเนาะ งามดีแท้
บ่ให้โลนเนาะ
เหลือดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เน่าเน่า
เน่า
เน่าหลายแห้ง
รุ่นนี้เนาะ หอมห่วยๆเลยนี่
ตะไคร้ค่ะ อีกหนึ่งดอก อันนี้ก็ออกจากป่าก็เด้อค่ะพี่น้องป่าไล่แล้วล่ะ <laughs> ป่าฝนไล่อยู่หึมหึมอีกแล้วค่ะตอนที่ฝนสีลงเม็ดเนาะแล้วเราก็สิไปพ้อพี่พ้อน้องกันอยู่ทางออกคนละค่ะหรือว่าก็สิพ้อกันอยู่รถคนละค่ะ
รวมยอดรวมยอด
ไปสรุปยอดกันอยู่ทางล่างดอยเด้อจ้ะ
เป็นจังได
ไปเลยอันนี้ก็ออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องฝนก็ตกเนาะตามคาดหมายฝนไล่คือเก่าค่ะมื้อนี้แต่ว่าก็ยังดีที่ยังพอเฮ็ดอยู่เนาะเฮ็ดก็อยาก อันไว้แน่ทั้งบานทั้งเฒ่าเนาะหลายอยู่ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่กับเห็ดแดงจังซี่อันนี้ของพี่ใหญ่เฮาค่ะแหวกให้เบิ่งกันน้องเนี่ยโหดเนาะ จังซี่ว่าตอเข่งผ่า
จะมีโตกับตา
เออ ไม้น้ำขันค่ะพี่น้อง
เขาจะเห็นได้เนาะ
ที่หาคนเนาะกะหมานทุกผู้ทุกคนค่ะเต็มตาทุกผู้ทุกคนเนาะ
ให้มานำอยู่บ่บ่รุ่น
ได้กะ
เอาแต่ผู้เดียว
รอลุ้นคลิปหน้าเนาะเฮ็ดกะสิ อยากจะพักช่วงแน่ล่ะค่ะเฮากะสิทยอยหามาให้รับชมกันเนาะอาจจะได้น้อยได้หลายกะติดตามกันเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะฝากกดติดตามให้นำค่ะสารทะลุยลุยทุกไม้ค่ะแล้วก็ฟ้องเพื่อนเนาะ <laughs> ทั้งผีทั้งเพื่อนนะเยอะแยะไปหมดเลยอีหยังแน่พวกนี่
อีสานบ้านเด้อจ้า
นี่กล้วยสายบรรทุกเนาะ
ดินดาพาลุยจ้า นภาพาลุยจ้า
พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาพี่และน้องกันละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีเสียไปทางไหนเนาะ